ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Auto ช่องของคุณสำหรับการรีวิวสุดยอดยานพาหนะทางทหารและเครื่องจักรกลยุทธ์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรีวิว Stingray Light Tank หนึ่งในรถถังเบาที่ทรงพลังและโดดเด่นของกองทัพบกไทย ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า Stingray ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทคาดิลแลกเกตจากประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับการยอมรับในฐานะรถถังเบาที่มีความคล่องตัวและเหมาะสำหรับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานหลัก และได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการลาดตระเวนและเข้าตีอย่างรวดเร็ว เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความโดดเด่นในด้านการใช้งานด้วยขนาดกระทัดรัดทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวทั้งในป่า เมืองหรือพื้นที่ภูเขาขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Detroit Diesel แปด วี เก้า สอง ที เอ ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสามสิบห้า แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังเบาที่เร็วที่สุด เหมาะสำหรับยุทธวิธีโจมตีแล้วถอย หรือการตีโอบ อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบเกลียวซึ่งสามารถยิงเป้าหมายเกราะได้อย่างแม่นยำ โดยมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ทันสมัย เสริมด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เพื่อป้องกันทหารราบแม้ว่าจะไม่เหมาะกับการต่อสู้โดยตรงกับรถถังหลัก แต่ประสิทธิภาพก็เพียงพอสำหรับบทบาทที่ออกแบบมา เกราะของ Stingray มีไว้เพื่อความคล่องตัวมากกว่าการป้องกันหนัก แต่การอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมสนามรบและโครงสร้างที่มีความสูงต่ำทำให้รถถังนี้มีความสามารถในการอยู่รอดสูงขึ้น กองทัพบกไทยได้ปรับแต่งเพิ่มเติม เช่นระบบสื่อสารใหม่และการปรับสภาพให้เหมาะกับภูมิอากาศเขตร้อน นี่คือการรีวิว Stingray Light Tank เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร ฝากกดไลค์แสดงความคิดเห็นและอย่าลืมกดติดตามช่อง Luxury Auto เพื่อรับชมเนื้อหาสุดพิเศษด้านเทคโนโลยีและกลาโหมเพิ่มเติม